สวัสดีครับวันนี้ Lawyer on Tour จะพาไปเที่ยวงาน Lock Lock Love Love ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเนื่องในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะครับ แต่ผมไม่ได้ไปวันวาเลนไทน์ผมไปถัดจากวันวาเลนไทน์วันหนึ่ง เอ๊ะ หลายวันอยู่ สิบวันที่ สิบแปด ผมไปวันที่ สิบแปด วันสุดท้ายของรอบแรกนะครับ ก็จะเป็น วันที่เปิดให้ประชาชนขึ้นไปรอบแรกวันที่ สิบแปด นี้จะเป็นรอบสุด วันสุดท้าย และจะเปิดอีกทีวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นะครับ อันนี้จะเป็นตอนขึ้นไป ที่สะพาน ซึ่งสะพานตอนนี้ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะครับ เราเรียกว่าสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า ซึ่งเป็นสะพานขึง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในกรุงเทพมหานครนะครับ ในเส้นทางของทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตก ซึ่งอยู่ในความดูแลของ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ซึ่งโอกาสนี้ก่อนที่จะเปิดใช้สะพานเป็นทางการได้เปิดให้ประชาชน ขึ้นไป ชมบนสะพานนะครับ ซึ่งครั้งนี้เปิดเป็นครั้งแรก เปิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด แล้วก็จะเปิดอีกทีวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ สะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า หรือสะพานแขวนเนี่ย เป็นสะพานมีขนาด แปด ช่องจราจรนะครับ ความกว้างประมาณ สี่สิบสอง เมตร ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย ที่เพื่อใช้ทดแทนสะพานพระรามเก้าที่จะปิดปรับปรุงภายหลังจะมีการเกิด เปิดการจราจร ทางพิเศษสายพระรามเก้า เอ่อพระรามสามดาวคะนองนะครับ วงแหวน รอบนอกตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ นะครับ สะพานนี้จะเป็นสะพานถึง อันนี้เราจะเดินขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้เดินขึ้นไป จะไม่มีรถขึ้นไปนะครับ จอดรถจะเป็นจุดจอดรถด้านล่าง ถ้าใครสนใจก็วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
นี้แต่ว่าจะตก
กุมภาพันธ์นี้ เนี่ยครับ ข้างบนตอนที่ผมขึ้นไปนี่มันจะยังไม่มืดนะครับ
จริง
ไฟยังไม่เปิด นะ เรามาพูดประวัติสะพานกันอีกนิดนึง เสริมความรู้เข้าไปหน่อย ตามสไตล์ lawyer นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพาย พายอะไรนะ ด้านบนสะพานครับผม สะพานนี้จะมีส่วนช่วงกลางสะพาน ยาวสี่ ยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และตัวสะพานยาว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร มีจุด เริ่มต้นบริเวณเชิงลาดสะพานพระรามเก้าฝั่งธนบุรีในพื้นที่แขวงราชบูรณะ เขตราชบูรณะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเชื่อมต่อกับทางยกระดับ ขนาด หก ช่องจราจรและบรรจบกับทางแยกต่างระดับบางโคนะครับ ในพื้นที่ แขวงบางโพงพางเขตยานนาวา นะครับ สะพานแห่งนี้สามารถรองรับ แรงลมได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ากับพายุทอร์นาโดนะครับ อันนี้บนกลางสะพาน นะครับ กลางสะพานจะมีให้ เป็นจุดเช็คอินนะครับ จะมีของกินเป็นร้านร้านรถโมบายนะครับ อยู่รอบๆ แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องสุขาอยู่ข้างบน ฉะนั้นใครที่ขึ้นไปไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้เป็นรอบๆสะพาน อันนี้เป็นวิวตอนพระอาทิตย์จะตก พอดี แล้วก็จะมีการเปิดไฟ เปิดไฟที่ เสาสะพานทั้งสองข้างนะครับ ไฟแต่ละสีนะก็จะมีความหมายอยู่นะครับ อย่างเช่น ไฟสีทองอย่างนี้จะหมายถึงศีลธรรม สีขาว จะหมายถึงความมีตบะ สีฟ้าจะหมายถึงความอ่อนโยน สีชมพูการให้ การให้การบริจาค สีส้มไม่เบียดเบียน สีเขียวน่าจะแปลว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ อันนี้ผม น่าจะ น่าจะถูกนะผมว่า อันนี้จากข้อมูลไม่มีในสีเขียวมีแต่สีอื่น นะครับ มันก็จะเป็น ประชาชนวันวันที่สิบแปดที่ผมขึ้นไปเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยครับรถโมบายที่พูดถึงเมื่อกี้ จะมีอาหารอยู่ด้านบนครับ คิดว่าวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ก็น่าจะมีเหมือนกัน อืมนะครับ ใครที่ อยากจะไปก็ลองไปดูนะครับ สะพานตรงนี้จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดเสาด้วยนะครับ เห็นว่า พระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดเสา ซึ่งได้รับ พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่บนยอดเสา ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ประทานให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับนำมาประกอบพิธีประดิษฐานบนยอดเสาฝั่งพระนครเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีเดียวกัน นี้นะครับ ปีเดียวกันน่าจะหมายถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว นะครับ พญานาค ที่อยู่ตรงเสาจะมีความหมายว่าประติมากรรมพญานาคนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของปีมะโรง นักษัตริย์ประจำปีพระบรมราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ นะครับ อืม ก็เลยมีพญานาคอยู่ อยู่บนเสา อันนี้ อันนี้ผมก็จะเริ่มเดินลงแล้วครับ เพราะว่ามันประชาชนเริ่มเยอะขึ้นแล้วผมก็อยู่นานแล้ว ก็จะเดินลงไป เดินไปก็ไม่รู้สึกเหนื่อยครับ เพราะว่าเราจะมันจะมีวิวให้ดู นี่ครับ จะมีไฟจะมีเปลี่ยนสีไปเรื่อย สวยงามครับ ขึ้นไปข้างบน เป็นครั้งหนึ่งครับที่เปิดให้ประชาชนเข้าไป เพราะเดี๋ยวถ้าเปิดเป็นให้รถวิ่งแล้วเราก็ไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้แล้ว นะครับ ถ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ชมมีโอกาสก็ลองไปดูนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ยังมีอีกรอบหนึ่ง นะครับ ประชาชนก็ขึ้นไปเยอะ อันนี้ผมเดินลงแล้ว ครับ ตอนเดินลงก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกครับ เพราะว่ามัน มันรู้สึกเพลินนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เหนื่อย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปดูได้นะครับ งานยังมีอีกวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า นี้ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ